บ้านจำปาหวายนะครับ ก็มา ปรับแบบ นะครับ แถวสถานี บ้านโทกหวากนะครับ ใกล้ๆกับบ้านจำปาหวายหรือว่าบ้านหวายเรียกกัน เก็บบรรยากาศ ฝากเพื่อนๆนะครับ บ้านหวายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ